ค่อยปั๊มนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมบอล unball channel นะครับสำหรับวันนี้มีพัสดุกล่องนี้ส่งมาถึงบ้าน ส่งมาจาก STARESSO Thailand นะครับซึ่งเขาเป็น Official Distributor เจ้าเดียวในไทยนะครับก็ไม่ได้สปอนเซอร์เนาะผมสั่งมาใช้เองสั่งมาเล่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นอะไรไปดูกัน เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox กันนะครับมาดูว่าข้างในนี้คืออะไรไปแกะกัน เป็นเครื่องสกัด กาแฟเอสเปรสโซ่สั่งมาจาก STARESSO Thailand นะครับถ้าสั่งจาก STARESSO Thailand เขาจะมีตัวรับประกันมาด้วยนะครับเป็น1ปีถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อเขาไปทางไลน์แล้วก็สามารถเคลมได้เลยแต่ก็ราคาจะสูงกว่าท้องตลาดใน Shopee ใน Lazada นะครับเพราะว่าเขารวมประกันเข้าไปแล้วถ้าใครอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้ก็อาจจะต้องลองเสี่ยงดูนะครับว่าร้านพวกนั้นมีประกันให้หรือเปล่า ค่อนข้างแน่นนะกล่องอันนี้คือจริงๆเขาจะห่อซีลพลาสติกมานะครับแต่อันนี้ผมให้ทางร้านเขาเช็คมาเรียบร้อยแล้วว่าข้างในไม่มีปัญหาอะไรก็อันนี้คุยกับทางร้านได้นะครับถ้าไม่ให้เขาเช็คเขาก็จะซีลพลาสติกมาให้ นี่นะครับหน้าตา STARESSO เป็นรุ่น SP-300 รุ่นอัปเกรดนะครับ คือรุ่นนี้มันจะมี2สีนะมันจะมีขาสีเงินแล้วก็ขาสีดำก็เท่าที่ผมรู้ตอนนี้ก็คือขาสีเงินจะหายากและจะหมดแล้วซึ่งเป็นล็อตแรกและล็อตหลังๆก็จะเป็นขาสีดำก็หน้าตาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไง นี่นะครับขาตั้งจะแยกออกจากกันได้ ก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นวาล์ว ก็จะแยกได้ ก็จะมีตรงนี้เป็นที่ใส่กาแฟ ก็ตรงนี้เป็นตัววาล์วนะปรับแรงดัน ก็ตรงนี้จะเป็นตัวปั๊มนะครับบิดครึ่งหนึ่งแล้วเขาจะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็ปั๊ม ตอนที่เราสกัดเอสเปรสโซ่ ฝาตรงนี้ก็แกะออกได้ครับข้างในจะเป็นตัวใส่น้ำนะซึ่งมันจะมีเลขบอก รู้สึกใส่สูงสุดเต็ม max คือ180มิลลิลิตรนะครับ ผมหยิบแยกออกมาแล้วกัน ก็นี่นะครับในกล่องจะมีเท่านี้เลยคือแกะมาจะมีตัวเครื่อง มีตัวที่ตักกาแฟ แล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็น manual guide ของเขา ก็จะมีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดในกล่องเดี๋ยวผมขอไปล้างแล้วเดี๋ยวเรามาสกัดกาแฟแก้วแรกกันดูว่าผมจะทำเมนูอะไรละ จะสกัดสำเร็จหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสกัดเอสเปรสโซ่ช็อตแรกของเครื่องนี้กันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอถอดก่อน เมื่อกี้ผมไปล้างทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ สำหรับเครื่องนี้เนาะที่ผมบอกว่าผมซื้อมาจาก STARESSO Thailand ราคาก็คือ 2,890 บาทนะครับ ก็ใครสนใจเข้าไปดูกันได้นะครับ เขามีหลายอย่างนะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเดียว ก็เดี๋ยวผมมาใส่ ผมลืมบอกว่าจริงๆเขาแถมตัวกาแฟมาด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไร อ่านว่าอูซี่หรือออซี่เบนไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเนาะเผื่อมันอาจจะเป็นชื่อเฉพาะ เขาบดมาเรียบร้อยแล้วนะ หรือใครจะซื้อเป็นเมล็ดกาแฟอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ใครจะชอบไปเลยก็ผมมือใหม่นะเพิ่งเข้าวงการเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไป ก็เรามาใส่ตัวนี้นะครับ ผมขอวัดเนาะเขาบอกว่าตัวนี้สกัดได้ 15-20 กรัมได้นะ เดี๋ยวผมขอตวงก่อน เลอะเทอะเลยเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวอุปกรณ์ผมจะค่อยๆงอกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปผมดูไว้จะเป็น ตัวบดกาแฟมือหมุนจะเป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อน ตัวปั๊มตัวนี้นะครับ เขาถูกออกแบบมาให้เป็น tamper ด้วย ก็เอาไว้ปั๊มก็ค่อยๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ พอแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เอาใส่ในตัวนี้นะ หมุนใส่ให้แน่นนะครับ หมุนไปเลยให้แน่น แน่นแล้วก็เราใส่ในขาตั้ง เดี๋ยวผมจะขอทำใส่ช็อตเพราะว่าผมจะไปเทใส่นมอีกที เพราะว่าเมนูนี้ผมจะเปิดเมนูครั้งแรกเลยด้วยการทำ dirty coffee นะครับหรือ coffee dirty อะไรนั่นแหละก็ว่ากันไป ก็น้ำร้อนนะผมทำมาเรียบร้อยแล้ว อุณหภูมิน้ำร้อนผมดูเขาแนะนำให้ประมาณ 90 ถึง 96 อะไรสักอย่างเนี่ย ที่ผมทำดูตอนนี้มันประมาณ 92 นะเดี๋ยวก็เทลงไปเลย มันจะมี limit บอกข้างในนะครับ แล้วก็ ปิดตัวนี้ ปิดให้แน่นเนาะ มาเริ่มเลย เขาบอกค่อยๆปั๊มนะครับ ไปเรื่อยๆ จนมันตึงมือก่อนแล้ว แปลว่าแรงดันมันโอเคแล้ว แล้วเรากดไปแล้ว มันจะออก อ่ะผมรู้สึกเริ่มตึงแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะ อันนี้ครั้งแรกเลยนะ มาแล้วเสียงมาแล้ว ทุกคนมาดูกันนะว่าครั้งแรกจะสวยหรือเปล่า แต่กลิ่นมันหอมมาเลยนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคเลยนะครับ ตัวครีม่าของเขา สวยเลยแล้วก็จะแยกมาเป็นชั้นๆดูเนาะดูเป็น layer สวย กลิ่นก็หอมหอมมากเลย เดี๋ยวผมไปเอานมที่ผมแช่ไว้เพื่อเราจะมาทำ dirty coffee กัน ก็นี่นะครับตัวนมที่ผมแช่ไว้เพื่อจะทำ dirty coffee จริงๆเขามีหลายสูตรเลยเนาะเขาใช้ผสมวิปครีมหรือแบบอะไรก็แล้วแต่แต่ผมหาวิปครีมไม่ทันผมก็เลยซื้อไอตัว Dutch Mill Selected ผมแช่ไว้ประมาณ 45 นาทีนะครับแต่ตู้เย็นบ้านผมตรงช่องฟรีซมันไม่ได้เย็นขนาดนั้นเนาะ มันก็จะไม่รู้ว่าจะด้านบนมันจะเป็นชั้นฟิล์มเพื่อให้กาแฟค่อยๆไหลลงไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็จะค่อยๆเทลงไปเนาะ สวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้นะแก้วแรกของเราเมนูแรกของเครื่องด้วยสีก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมทำเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะว่าอะไรมาจากร้านไหนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับหลังจากนี้ในช่องอาจจะมีเมนูเกี่ยวกับกาแฟเยอะหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเห่ออะไรอย่างเงี้ยส่วน unbox เรื่องต่างๆหรือเป็น vlog เป็นอะไรก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆแหละสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมไปชิมก่อนบ๊ายบาย โอเคอะ